สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของ mod หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง กันนะ วันนี้เราก็จะมาเปิดซีรีส์ใหม่กันค่ะ ซึ่งในวันแรกๆของเราเนี่ย เราจะต้องเดินสำรวจป่ากันก่อนเนาะอุ๊ย
โอ้ ว้าว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นต้นไม้ใหม่แล้ว
ต้นไม้อะไรสีมันสวยจุงเบย
มันคือต้นซากุระ cherry blossom
แต่ตอนนี้เราหาขวานก่อนนะ
ถ้าเจอต้น cherry blossom ต้องพูดว่าไงพี่เคน
คุณว่าไงเหรอ
ต้นซากุระต้องพูดว่ารักน้ำรักปลาต้องซากุระ
นั่นมันอาหารปลาต่างหากล่ะ
เอาไม่เกี่ยวกันเนาะอ๋อ ตอนนี้ต้องตัดไม้ก่อนเนาะ ตัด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 ชะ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 ขอชอกกันนะล่วงกราวเลย เพราะว่าเราใส่ mod ตัดต้นไม้ลงไปนะคะ มันจะได้ประหยัดเวลาเร็วขึ้นเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาในการตัดไม้อะนะ อันนี้ก็ทำกล่องคราฟเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราแปรรูปไม้แล้วก็เดี๋ยวทำอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นกันก่อน
เฮ้ยตรงนี้แกะเต็มเลย
เหมือนเดิมเลย starter เริ่มต้นเนี่ย เราก็จะต้องมีพวกอุปกรณ์ไม้แล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์หินนะคะตอนนี้ก็ตอกหินกันก่อนเนาะ
แล้วก็มีขนแกะด้วย ถ้าไม่มีขนแกะจะโดนซอมบี้ยำหัวเอานะ
แล้วก็เราใส่ mod เข้าไปหลายอย่างนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะน่ากลัวแล้วก็โหดร้ายกว่าปกตินะ เพราะฉะนั้น
จริงนี่
เราจะต้องรีบเตรียมตัวก่อนที่มันจะค่ำมืดนะ โดยเฉพาะเตียงเนี่ยสำคัญมากเลยช่วงแรกๆเนี่ย monster มันก็ยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าไปนานๆเนี่ยยิ่งตอนกลางคืนเนี่ย monster มันก็จะโหดขึ้นนะคะ เพราะว่า mod ที่เราใส่ลงไปด้วยส่วนหนึ่งอะเนาะ
ถ้างั้นรีบเลยอ้อมด่วนเลย
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย Minecraft มันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะโหดขึ้นเยอะสักแค่ไหนอะนะ โดยเฉพาะในเวลายามวิกาลยามค่ำคืนแบบเนี้ย เราจะต้องเตรียมเสบียงอาหารแล้วก็เตียงให้พร้อมมาแหละ แต่ว่าก่อนอื่นเห็นเป้าหมายข้างหน้าแล้ว เราต้องการต้นซากุระ cherry blossom เนี่ยเอากลับไปปลูกที่บ้านของเรานะว่าแต่ว่าเรื่องบ้านเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่ไหน เราจะไปลงหลักปักฐานที่ไหนก็ยังไม่รู้นะพี่เคนขอขนแกะเลยดิ
เอาไปเลยเอาไปเลยเขายังช่วยหน่อยนะที่แถวนี้มีแกะเนี่ย
โชคดีมากเลยที่เราได้ขนแกะครบแล้วอ่ะ เราน่าจะแบบเย็นๆก็นอนกันเลยนะ ไม่ต้องรอให้มันค่ำมืดให้มันโหดร้ายขึ้นขนาดนั้นนะ
ไม่งั้นมันจะตุยเยวนะ
ไม่งั้นเราตุยเร็วแน่นอน ตอนนี้เราก็ได้ต้นซากุระไปแล้วล่ะ รักน้ำรักปลารักซากุระ <laughs> ตอนนี้ต้องเอาดอกไม้ไปด้วยเนาะ นี่มันมีดอกพิงค์ด้วยเหรอ
อย่างนี้ต้องไปหาปลาหานกยุงก่อน
น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดอกซากุระนะ ที่มันร่วงหล่นลงมาเนาะ แล้วก็สามารถใช้ bone meal ปลูกมันได้นะคะ คล้ายๆกับว่าเราปลูกดอกไม้เป็นสีๆอย่างนั้นนั่นแหละ ตอนนี้ก็ตอกไม้ไปก่อน เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ไม้เยอะในช่วงแรกๆอะเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายพื้นที่นะคะ ไปสำรวจที่อื่นกันต่อนะ อุ๊ยแต่ว่าตอนนี้ต้องขอตัดไม้สีชมพูต้น cherry blossom เนี่ยออกไปเยอะๆก่อน แล้วก็เก็บ sapling มันไปปลูกแถวๆบ้านที่เรากะว่าจะลงหลักปักฐานที่นั่นดีกว่านะ
โอ้โหเห็นแล้วมันสวยจุงเบยน่ามาตั้งแคมปิ้งข้างใต้ต้นซากุระนะ
ดูดิมีความรู้สึกว่าเหมือนมีกลีบของดอกซากุระเนี่ยร่วงโรยโปรยไปท่ามกลางทุ่งหญ้านะ ท่ามกลางทุ่งสวรรค์นาอะไรประมาณนี้ แต่มันไม่ใช่ทุ่งสวรรค์นามันคือ biome plant อะไรประมาณนี้ อุ้ยดูดิชมพูชมพูเห็นแล้วโลกสดใสขึ้นเยอะเลยแหละ มันก็จะไม่เบื่อนะ เพราะว่า Minecraft เนี่ยมันก็จะไม่มีดอกแบบ Cherry Blossom หรือซากุระไง ถ้าเราไม่ใส่ mod เข้ามาใช่ไหมแต่ว่าใน Minecraft หนึ่งจุดสองศูนย์ เนี่ยมันมีแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาเผาของกินกันก่อนดีกว่า เอาเผาเนื้อวัวกินก่อนแล้วกันเนาะ
แต่เวอร์ชันนี้หิวไวจังเลยอะเนี่ย เดินเดินแป๊บเดียวก็หิวแล้วอ่ะ
บอกเลยว่าชีวิตมันโหดร้าย <laughs> เราต้องสู้ชีวิตฆ่าน้องวัวก่อน
อุ้ยเอามาดูนี่ดิอันนี้กินได้ด้วย
อยากกินน้องวัวย่าง
มันคือหัวหอม
อ๋อหัวหอมเหรอ
นี่เอาไปกินดิอุ้ยแซ่บเวอร์
เอาเก็บไปด้วย เก็บไปแบบว่าไปปลูกที่บ้านด้วยนะ
เคี้ยวๆแล้วน้ำตามันจะไหลเอานะ
อุ้ยยังไม่ได้ล้างหัวหอมน้ำตาไม่ไหลหรอก <laughs> ถ้าไม่อยากล้างหัวหอมแล้วร้องไห้แล้วก็แนะนำให้ใส่แว่นตานะ <laughs> หรือว่าปอกในน้ำอ่ะ มันก็จะลดการน้ำตาไหลไปได้เยอะเลยแหละ ได้หลายชิ้นละ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน พี่เคนเขามีความรู้สึกว่ามันจะค่ำแล้วอ่ะ
เฮ้ยรีบนอนเร็ว
เราต้องรีบนอนก่อนละ เอ่อ mod ในนี้มันโหดร้ายนะ ต้องรีบนอนก่อน เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเรายังสู้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเรายังไม่มีพวกชุดเกราะแล้วก็อาวุธนะนะ เพราะฉะนั้นจะต้องรีบแบบนอนก่อนก่อนที่เราจะตุยนะ
ถ้าเจอก็จบซีรีส์เลยนะ
จะลงถ้ำเนี่ยต้องระวังนะ เพราะว่าในถ้ำมันมืด มันก็จะมีแบบพวก monster แปลกๆอ่ะ อยู่ข้างในอะเนาะ ที่สำคัญเนี่ยต้องระวังพวกปรสิตนะ มันจะมีพวกปรสิตอ่ะเดินเพ่นพ่านอยู่แถวเนี้ย
<laughs> อุ๊ยนั่นมันป่า jungle นี่นะ
มีป่า jungle ด้วยเหรอ
โอ้ว้าวว้าวอุ้ยฟักทองเดี๋ยวแถวนี้ก็มีแตงโมนะ
เก็บไปเลยพี่เคนเก็บฟักทองไปเลย พอดีเลยฟักทองไม่ต้องไปหา แล้วก็จะเก็บแตงโมไปด้วยเนาะ อุ้ยโชคดีอ่ะ มาเจอป่า jungle พอดีเลยอ่ะ อุ้ยน้องแกะ แต่ว่าไม่ต้องการน้องแกะแล้วต้องการ bamboo นะ พอดีเลยเราต้องการ bamboo ไปใช้พอดีแล้วก็จะเก็บไม้ไผ่ไปใช้ด้วยเนาะ แล้วก็จะเก็บ cocoa bean ไปปลูกด้วย เก็บแตงโมไปด้วยนะ ไหนๆผ่านมาเราเดินสำรวจอยู่แถวเนี้ยเราก็เก็บไปเลยละกัน จะได้ไม่เสียเที่ยวนะ แล้วก็เก็บต้น jungle ไปด้วยเอาไปปลูกที่บ้าน
นี่ตรงนี้แตงโมเต็มเลย
แตงโมก็เยอะแถวนี้ อุ้ยพอดีเลยมีของกินระหว่างทางนะ
ว้าวเราไม่อดตายแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> เนื้อกำลังจะหมดพอดีเลย
อดตายแน่นอนเพราะว่าพวกแตงโมแอปเปิลพวกเนี้ยมันกินแป๊บเดียวมันก็หิวแล้วอ่ะ มันต้องกินพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมันจะได้อิ่มนานหน่อยอะเนาะ
แท้แขนตัวเองก่อนได้ไหม
<laughs> ถ้าแท้ได้แท้ไปแล้วนี่มันแท้ไม่ได้ดิ <laughs> อันนั้นก็เวอร์เกินไป อุ้ยข้างหน้าอย่าบอกนะว่ามันคือความหวังของหมู่บ้าน
เย่ในสุดเดินมาตั้งนานเจอแล้วเอ้ยอ้อมไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ
อย่าน้องแรดน้องแรด
หน้าเหมือนอ้อมอีกแล้ว
โอ้ยมีนอนเหมือนพี่เคเลยนะ <laughs> เอาไม่ใช่
พี่เคนมีเขาต่างหากเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เราไม่ได้มีงูอยู่บนหัวหรอ <laughs> ละเล่นละเล่น ทีนี้เราก็จะมาหาอาหารแถวหมู่บ้านนี่แหละ เฮ้ยหมู่บ้านนี้มีของให้โดแน่นอนเลย
มันต้องมีอะไรดีๆบ้างนั่นน่ะ
แต่ว่าต้องการเหล็ก เราขอเหล็กจากคุณโกเลมก่อนก็แล้วกันนะ
คุณโกเลมยืมแขนหน่อย
เราอยากได้เหล็กไปทำเลื่อยอะถ้าเรามีเลื่อยไฟฟ้าเราก็จะแบบเป็นอาวุธได้ด้วย แล้วก็ตัดไม้ได้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะต้องใช้เหล็กเป็นส่วนผสมในการคราฟนะนะ นี่เลย เราจะต้องจัดการคุณโกเลมก่อนละกัน
อย่าให้ฉันเกิดใหม่นะฉันจะมาแก้แค้นแก
ขอเลยนะขอเลยนะ <laughs> อันน่าเดี๋ยวเราหายกันนะเอาเก็บเหล็กกันละกันแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเก็บปีดไปทำขนมปังกันนะเนาะโอเคได้เหล็กมาละอุ้ยเราได้กล้วยมาด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยพี่เคนเขามีกล้วยตั้งหนึ่งอันเนี่ย <laughs> อุ้ยบ้านหลังนี้ทำไมมีกรงดักหนูด้วยล่ะ
ฮะมีอะไรแปลกๆด้วยเหรอ
มีกรงดักหนูแล้วก็มีน้องแมวเหมียวถูกขังอยู่ในกรงด้วยอ่ะ
อ้าวใครมาจับน้องแมวอ่ะโหใจร้ายจังเลย
แสดงว่าตามหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีพวกหนูอะเนาะโอ้ยพอดีเลยเราอยากเลี้ยงหนูพอดีเลยอ่ะ
เฮ้ยทาสแมวอย่างเรายอมไม่ได้
อ้าว เมื่อกี้เห็นน้องแมวอยู่อีกบ้านหนึ่งนะแต่ว่าบ้านนี้เลี้ยงไก่ซะงั้นน่ะ <laughs> อุ้ยนี่มันที่ดักหนูนี่นะเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ดักพี่เคนไง
อาจีพี่เคนไม่ใช่หนูนะ
เอาไว้ดักหนู
ดักซอมบี้ได้ไหม
เนี่ยมันเป็นที่ดักหนูชัดๆนั่นแหละน้องไก่เอ้ยนี่ไง น้องแมวเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะเห็นอีกหลังนึงมันก็มีอีกหลังนึงเนี่ยแต่ว่าเราปล่อยน้องแมวออกก่อนแล้วก็เหลือกรงไว้สักสองอันละกัน
ใครนะใจร้ายจุงเบยมาจับน้องแมวได้ลงคอเนี่ย
เราอยากเลี้ยงอูฐนะแล้วก็เลี้ยงเจ้าสนิฟเฟอร์ด้วยเนาะอุ้ยในกล่องนี้มีขยะด้วยเหรอมีเชือกด้วยอุ้ยขอบคุณนะคุณชาวบ้านเฮ้ยพอดีเลยกำลังอยากได้เชือกอยู่พอดีเลยแหละมีชีสให้กินด้วยเหรอเฮ้ยไปดูบ้านหลังอื่นดีกว่ามันจะต้องมีของให้เราแน่ๆเลยโดยเฉพาะบ้านของช่างตีเหล็กเนี่ยเขาจะต้องมีเหล็กให้เรายืมใช้แน่ๆเลยแหละ
เปิดมาเจอแต่เกลือ
<laughs> ไม่หรอกนะนี่ไงมีเหล็กอยู่ตั้งหลายแท่งนะ
จริงดิเย่เรารอดตายแล้ว
ตอนนี้เรามีเหล็กแท่งอยู่ตั้งสิบสองอันแล้วนะเราพอจะคราฟเลื่อยไฟฟ้าได้แล้วแหละเอาละเลื่อยไฟฟ้าต้องใช้เหล็กแต่ว่ามันน่าจะพังเร็วนะเพราะว่ามันทำจากเหล็กนะนะ
ฮะพี่เคนหูฝาดหรือเปล่าวันนี้พี่เคนจะได้เป็นเชนโซแมนเหรอ
ใครบอกเป็นเชนซอแมน <laughs> มันมีเลื่อยอยู่แค่ข้างเดียวเองนะเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้เราต้องเอาโคเนี่ยมาอัดบล็อกนะให้เป็นบล็อกแบบนี้สองบล็อกเนาะแล้วก็เอาเหล็กแท่งอ่ะเอาเข้าไปย่อยนะให้มันเป็นเศษเหล็กนะแล้วก็ใส่แท่งเหล็กกับตัวโคลงไปเนาะเราก็จะได้นี่เลยเลื่อยไฟฟ้ามา
เอาว้าวว้าวโอ้โหมันเบลเลอร์เลย
ตัดต้นไม้ก็ได้หรือว่าจะแบบว่าเจือนม็อบก็ได้นะ
ว้าวสุดยอด
ลองไหมลองไหม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกันนะใจเย็นกันนะ
เขาบอกว่าเลือดสาดเลยนะ
เออขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> แล้วมันทำอะไรได้อะเลื่อยเนี่ย
เก็บของไว้ในกล่องก่อนเราจะอยู่ที่นี่ชั่วคราวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปลงเหมืองกันเนาะ
เอาไว้โชว์เท่ๆอย่างเดียวเปล่า
เพราะว่าเราจะไปตามหาเหล็กไปทำชุดเกราะกันเนาะเอ้ยอะไรคือเท่นะพี่เคนอะไรนะ
มันทำอะไรได้หรอไอเนี่ย
อ่ะมันก็เลื่อยไม้ได้ไงแล้วก็เลื่อยพวกม็อบได้อ่ะ
จริงนี่
แต่มันเลื่อยอย่างต่อเนื่องไงมันก็จะตายไวหน่อยไงแต่ว่ามันพังเร็วนะ
เลื่อยคนข้างๆได้ไหม
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเสียเลือดเสียเนื้อ นี่แถวนั้นมีขนมปังเยอะมากเลยอ่ะมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยวีดอะวีดนั่นแหละ
เอาเฮ้ย
เอาไปทำขนมปัง
<laughs> ใช้ผิดประเภทแล้วเนี่ยเดี๋ยวกัน
ใช่ใช้ผิดประเภทนะ มันก็จะแบบว่ายิ่งแบบพังเร็วเว้ยเนาะจริงๆมันเอาไว้เลื่อยต้นไม้อะนะแต่ว่าเราอยากเอาไว้เป็นอาวุธมากกว่านะเราว่ามันแบบกดค้างได้อะกดค้างมันก็จะแบบว่าเลื่อยพวกม็อบให้เราโดยที่เราไม่เปลืองแรงฟันมันนะเนาะ
โอ้โหแตกโผแตกโผอะไรอ่ะโอ้โหสุดยอด
นี่ถ้าเรามีเหล็กเยอะๆนะเราก็ฟาร์มเลื่อยออกมาได้เยอะๆเลยแหละ
อย่างนี้ต้องทำฟาร์มคุณโกเลมแล้ว
ในถังขยะมีอะไรเปล่าอ่ะเอ้ามันเป็นถังเปล่าเหรอ
โอ้อ้อมถึงจะหิวขนาดนั้นก็ไม่น่ามาคว้าจากในนี้เลยนะ
อ่ะดูบ้านหลังนี้ดิเฮ้ยบ้านหลังนี้มันมีหนังหนูด้วยล่ะมีเนื้อหนูด้วยเหรอี
อ อ้อมจะกินอะไรประหลาดอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย เราเอาเนื้อหนูมาย่างกินดีกว่านะเขาไม่เคยกินเนื้อหนูมาก่อนเลยอ่ะ
สยองอ่ะอีขนลุก
เดี๋ยวเขาจะให้พี่เคนมาลองกินนะดีเปล่า
อาจี <laughs> ไม่ดีนะไม่ดี
เรายังไม่เจอหนูสักตัวเลยอ่ะ
พี่เคนขอเป็นมังสวิรัติดีกว่านะ
แล้วตอนนี้เรายังไม่เจอปรสิตสักตัวเลยอ่ะหรือว่าเจ้าพวกปรสิตมันจะมาในเวลากลางคืนเท่านั้นหรอ
ดีแล้วที่ไม่เจอจะไปอยากเจอมันทำไมเรา
ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะเราจะต้องมีชุดเกราะก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรานะ
ถ้าเจอตอนนี้ก็ตัวไข่ตัวเผือกนะ
วิแถวนี้มันมีเมล็ดมะเขือเทศด้วยนะ
ว้าวดีจุง
แต่เราจะต้องค่อยๆทยอยปลูกกันนะเราจะได้มีของกินแปลกๆกันเนาะเพราะว่าพี่เคนไปเก็บ sugar cane มาปลูกทิ้งไว้ด้วยเนาะ
นี่เลยเรามี bamboo ใช่ไหมปลูกไว้ตรงนี้ดีกว่านี่เลยปลูกไว้ตรงนี้เยอะจะได้มีใช้นะ
เดี๋ยวทำขนมปังกันนะโอเคแซ่บเวอร์มีของพร้อมกินละเดี๋ยวคราวหน้าเราไปลงเหมืองกันดีกว่านะเอาปลูกไว้แถวๆนี้กันก็ได้พี่เคนเดี๋ยวเราให้มันโตค่อยขยายพันธุ์นะเดี๋ยวไปหา
นี่เลยไว้ตรงนี้เยอะ
sugar cane มาปลูกนอกรอบอีกทีแล้วกันเนาะ
ๆเราไปลองเลื่อยกันดีกว่า
เอ้ยเราพร้อมลงเหมืองแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปละกันคราวหน้าวันนี้ไม่น่าทันแล้วล่ะวันนี้ก็หาเสบียงอาหารไปเรื่อยๆก่อนละกันนะ
โอ้โหเลื่อยมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เจ๋งแต่มันต้องกดค้างนะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
อุ๊ยแต่ว่ามันพังเร็วอะดูดิของเขามันจะพังอยู่แล้วอ่ะเราต้องไปฟาร์มเหล็กเยอะๆแล้วล่ะจะได้มีเหล็กไว้ใช้เยอะๆนะอืมแถวนี้ไม่น่าลงมีแต่ copper เนาะ
บอกเลยเจ้าพวกโปรส่งปรสิตสมวงซอมบี้ไม่กลัวหรอกนะ
<laughs> ยังไม่ทันได้เจอเลย
ตัวเย่แน่นอน
แต่ละตัวมันก็ค่อนข้างจะมีความสามารถไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะ
เฮ้ยอ้อมดูดิต้นซากุระโตแล้ว
แต่ว่ามันตีแรงใช่เลยแหละ นั่นไงเขาบอกแล้วเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันปลูกแล้วมันโตแล้วเห็นเป้า
โอ้ว้าวว้าวว้าวดูสิมีกลีบดอกซากุระโปรยปลายด้วยสวยจุงเบย
ให้ความรู้สึกเหมือนอโรมาเทอราพีป่ะ <laughs> ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกของ mod Minecraft หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย